ด่านยากอีกนะครับผมนี่ครับผม skill นี่ตอนนี้ก็เหลือ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมทุกคนก็คงเห็นนะครับผมตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่ยืนอยู่หน้าล็อบบี้นะครับผม ตัวนี้คือตัวที่ผมใช้มาแต่ก่อนนะครับผมตัวแบกทีมอีกหนึ่งตัวนะครับผมชื่อของ มันคือบาวดาราสุดป๊อปนะครับผม ตัวนี้นะครับผมความสามารถนะครับผมแต่ก่อนโยนข้ามระดับ3นะครับผม ตั้งแต่ป้อมเราถึงป้อมศัตรูเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ stat หลักกันนะครับผมเพราะว่าตัวของ เรามาดูกันว่าตัวของบาวเนี่ย ความสามารถยังเหมือนเดิมไหม หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมเพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปรีวิวที่ด่าน395นะครับผมด่านตัวตึงนะครับผมถ้าตัวไหนที่ไม่ค่อยดีก็จะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในด่านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวของ บาวโดนัทเนี่ยจะสามารถผ่านด่านนี้ได้ไหมนะครับ มาดูกันนะครับผม ตัวของโดนัทบาวนะครับผมความสามารถนี่นะครับผม skill ยังไม่ทันใช้ skill นะครับผมตายเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะบางนะครับผมเอาเที่ย ขออภัยในคำหยาบนะครับผมป้อมจะแตกนะครับผม เพื่อนส่งเอลซ่ามาช่วยนะครับผมโอ้โหผมเพิ่งรู้นะครับผมว่าเอลซ่าลึกขนาดนี้นะครับผม damage skill เดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปรีวิวเอลซ่าแล้วมั้งคลิปเนี้ย นี่นะครับผมโอ้โห skill บาวยังไม่ทันออกนะครับผมโอ้โหเอลซ่านี่น่าจะประมาณ เกือบ700นะครับผมตะกี้ผมเห็นเนี่ย ค่อนข้างที่จะลึกนะครับผม นี่นะครับผม โดนัทบาวผมต้องเฉิดฉายแล้วจังหวะนี้ จะรอดไหมบาวผม มาดูกันว่าบาวผมจะรอดไหมนะครับผมโอ้โหตายเช่นเคยนะครับผม ความสามารถแฝงของบาวโดนัทนะครับผมก่อนจะมาโดน nerf นะครับผมเป็นตัวที่มี skill ข้ามโคตรลึกเลยนะครับผม คือแบบเป็นตัวที่โกงครับผมจัดอันดับโกงเลยนะครับผมเป็นตัวแจกระดับ5ดาวที่โกงที่สุดนะครับผมสมัยก่อนนะครับผม ถ้ามาเทียบกับตัวลาโอชิดซ้ายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคนละยุคกันนะครับผม ตัวของโดนัทบาวนะครับผม ผมให้ความสวยงามอยู่ระดับเต็ม10นะครับผม10เต็ม10นะครับผมการออกแบบผมให้10เหมือนกันนะครับผม skill และความ กว้างของ skill แต่ก่อนผมให้10นะครับผมปัจจุบันผมให้แค่3นะครับผมเพราะว่ามันผ่านมา 4-5 ปีแล้วครับผมทำให้ตัวของบาวโดนัทก็ ตามนั้นนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะใช้นะครับผมหรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่นะครับผม ตัวของโดนัทบาวนะครับผมสายอินดี้ใช้ได้เต็มที่นะครับผมลีกที่เล่นได้ก็น่าจะประมาณทองแดงนะครับผม เพราะว่าทองแดงก็ เป็น ID สร้างใหม่ด้วยนะครับผมถ้าเจอไอโดนัทบาวที่ปั้น max แล้วก็เกียร์ดีๆหน่อยก็ อาจจะสู้ไม่ได้นะครับผมเกมนี้ก็ผมว่าผมน่าจะกดยอมแพ้นะครับผมเพราะว่าโดนัทบาวผมค่อนข้างที่จะบางนะครับผม เดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ด่าน320ดีกว่านะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนด่านไพมอนเป็นด่านรีวิวที่ดีที่สุดนะครับผม ไอ้นี่มัน200กว่านี่นะครับผมด่าน320นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้โดนัทบาวจะยืนได้ไหมครับด่านนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะแบบบางนะครับผมตัวมอนก็ไม่ได้เลือดเยอะไม่ได้ถึกอะไรมากมายนะครับผม แต่ก่อนค่อนข้างที่จะผ่านยากนะครับผมด่านนี้เล่นเป็นชั่วโมงนะครับผมยิ่งกว่า stage ด่านยากอีกนะครับผมนี่ครับผม skill นี่ตอนนี้ก็เหลือแค่ข้าม1กับข้าม2เล็กๆน้อยๆนะครับผม ถ้าตัวนี้มี buff แบบพลังชีวิตสัก 2-3 ล้านผมก็ว่ายังใช้ได้นะครับผมแต่ติดปัญหาตรงตัวนี้มันผ่านมานานแล้วครับผมหมดยุคของมันแล้วนะครับผม นี่นะครับผมการข้าม skill ก็ออกแบบดูดีนะครับผม damage skill เป็น damage พิษ3วินะครับผมสร้างความเสียหาย700นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะออกแบบสวยงามนะครับผมแต่ก่อนนี่โดนัทนี่กิ้งทีนี่หายเป็นแถบเลยนะครับผมไม่เหลือนะครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะชนะได้นะครับผมแต่ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงเพราะว่าตัวของมันตี หมื่นกว่าๆนะครับผมหมื่นต้นๆนะครับผมไม่ได้วาดหูไม่ได้ โหดขนาดนั้นนะครับผม สำหรับด่านนี้นะครับผมก็เป็นด่านทดสอบของ แต่ก่อนนะครับผม ผู้เล่นสมัยก่อนคงจะรู้ดีนะครับผมเพราะด่านนี้มันยากนะครับผม ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงมือนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับโดนัทบาวก็การข้ามก็ดูดีนะครับผมแต่ติดปัญหาที่หมดยุคแล้วนะครับผม ผมเอามารีวิวเพราะความสวยงามนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเก่าที่ผมคิดถึงมากนะครับผมผมอยากให้ตัวโคโลโบใหม่ๆหรือว่าตัวเรนเจอร์ธรรมดานะครับผมออกแบบมาให้แบบเป็นตัวเก่งบ้างนะครับผมแบบเป็นตัวฟรีที่ใช้ได้แบบยาวนานนะครับผมแบบว่าเป็นตัวติด beta นะครับผมถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นแชมเปญนะครับผมตัวแรกคือแชมเปญนะครับผมใช้ได้ยาวนานนะครับผมใช้ได้ประมาณปีกว่าๆนะครับผมก็หมดยุคนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเสือขาวนะครับผม เสือขาวคือตัวแจกฟรีนะครับผมแต่ก่อนไม่มีไม่ได้นะครับผมกับแชมเปญ เสือขาวหมดก่อนที่เสือขาวจะหมดยุคนะครับผมเสือขาวสร้างวีรกรรมไว้ น่าจะเยอะนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครของบาวด้วยนะครับผมความเก่งก็อยู่ในระดับที่ เทพเลยนะครับผมหลังจากตัวของบาว เสือขาวนะครับผมหมดยุคลงก็ต่อด้วยยุคของแชมเปญนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปส่องเกียร์และค่า status ต่างๆของเจ้าบาว โดนัท กันเลยนะครับผมเกียร์ชิ้นแรกผมติดให้เป็นปืนอีวานะครับผมชิ้นที่2เป็น HP หมวกเหล็กของลาโอนะครับผมชิ้นที่3ของพี่ลิเป็น กิฟติดผมนะครับผมนี่เป็นของไอเฟยขาวดำนะครับผม ถ้าจะไม่ผิดนะครับผม นี่นะครับผม skill สร้างความเสียหาย700นะครับผมเป็น damage พิษ3วินะครับผมไม่ทะลุแต่แรงนะครับผมย้ำว่าแต่ก่อนไม่ทะลุนี่แรงมากๆนะครับผม โคลาโบสมัยนี้ก็ น่าจะไม่ทะลุนะครับผมตัวที่สามารถหาได้คือตัว6ดาวนะครับผมแต่ก่อนผมได้ตัว5ดาวนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ